โหลโหล
เอ้า
หนูลืมบอก
ไม่บอกอ่ะ
หลุด
ทำไมต้องเป็นกู
แคบบอสแคบบอสแคบบอส
ไอ้ห่าเอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตายตายแล้วก็ชุบชุบชุบ
แคบ
ชุบใหม่ชุบใหม่
โดนเนี่ย
โทษ
ดึงกลับด้วยดึงกลับ
เออหนูก็
ค้างเมื่อกี้
พี่ว่ะ
ไม่ใช่พี่ค้าง
ตึงตึงตึง
เมื่อกี้ค้างไง
เลิกเอาจริงแล้วแต่ปีนี้เอาจริงไม่ได้ตลอดไอ้เหี้ย
ตายเลย
กูเพียเลย
ได้ยินเสียงไหมโหล
ได้ยินค่ะ
เมื่อกี้ค้างเลยอ่ะแบบว่าไม่ขยับอะไรเลย
ตึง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 
ไม่ตึง
ใบฮิต
เฮ้ยเมื่อกี้ค้างจริงๆใบฮิต
ใบฮิตหาย ไม่ใช่นะแม่แล้วตอนเขาไม่กดนะแม่โอ้โหแป๊บเดียว 3-4 ล้านไปอย่างไว พอกดเท่านั้น
เฮ้ยโทษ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 
อุ้ยตายหมด
ชุบไม่ทัน
ชุบไม่ทันรอนี่เดี๋ยวมา
เดี๋ยวผมเกิดด้วย